สาย control พวงมาลัย All New รุ่นที่เป็นเครื่องเล่น Kenwood สาย control พวงมาลัยจะเป็นแจ็ค ตัวนี้ อ่ามันจะเขียนว่า Remote Out ซึ่งก็คือตัวนี้ จะเป็นสายไฟสองเส้นเราก็ตัดมัน พอตัดปุ๊บ เราก็ สีส้ม สีส้ม เข้ากาวที่เป็นเปลือกนอก น้ำตาลดำ เข้าเส้นสีขาว เข้าที่เป็นสีขาวเสร็จปุ๊บแล้วเราเอา น้ำตาล สีน้ำตาลดำลงกาว ส่วนไฟ เกียร์ถอย จะอยู่ที่ปลั๊กตัวนี้ ที่ปลั๊กตัวนี้ ไฟเกียร์ถอยเครื่อง Android จะเป็นสีชมพู ส่วน ไฟเกียร์ถอย จะเป็นม่วงขาวของปลั๊กตัวนี้